พลังเพลิง อยากโดนก็จัดให้โคตรมันเลย The Super Mario Bros. Movie.
สวัสดีครับ สวัสดีคนชอบดูหนังกันด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหลังดู Super Mario The Movie นั่นเองนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันเนี่ย คลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของ Super Mario Bros. The Movie นั่นเองนะครับ และใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็พร้อมแล้ว ไปชมคลิปกันเลย
Peaches, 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 peaches. Ah, oh, yeah. Ah.
โอเคนะครับ ก็มาพูดถึงกันตัวเนื้อเรื่องและตัวละครกันเลยดีกว่านั่นเองนะครับ ผมรู้สึกเลยนะครับว่าเนื้อเรื่อง มีความ เล่าเรื่องได้โอเคอ่ะ ผมพูดตรงๆนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้คือเล่าก็แบบว่าเนื้อเรื่องก็พยายามจะรีบๆนิดนึงนะแบบว่าพยายามจะ พาทุกคนไปเจอตัวละครอื่นๆ แบบมาริโอลุยจิอะไรเงี้ยทำความรู้จักแต่ละตัวเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ การดำเนินเนื้อเรื่องคือมันจะออกเร็วๆนิดนึงนะครับ แล้วมันแบบ มันก็เร็วแหละ แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ คือหนังมันสนุกมากครับ มีทั้งมุกตลก เพลงซาวด์แทร็กดีหมดนะครับ แล้วก็ทางเนื้อเรื่องก็ดำเนินโอเคอ่ะ ก็มีแบบมีตัวร้ายตัวดี ตัวดีต้องจัดการตัวร้ายจบก็เหมือนหนัง แอคชั่นสู้กับตัวร้ายแทบจะทุกเรื่องนะครับว่าฮีโร่ต้องจัดการตัวร้ายอ่ะเนาะ ก็เรียกตัวละครมาริโอเนี่ยก็บอกเลยนะว่าเป็นตัวละครที่ ผมชอบพอสมควรในหนังเรื่องนี้ คือพี่แกเป็นคนที่มีความเป็น confidence สูงนะครับ แล้วก็แบบ พี่แกไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยกลัวความกลัวสักเท่าไหร่ไม่ว่าอุปสรรคมันจะอันตรายแค่ไหน พี่แกก็ไม่เคยถดถอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนอยู่กับลุยจิหรือว่าตอนสู้กับพวกบาวเซอร์นั่นเองครับ ผมบอกเลยนะว่า หนังเรื่องนี้ฉากแอคชั่นความตลกมาเต็มเต็มนะครับ ส่วนมาริโอก็ เป็นมาริโอคนเดิมนะก็แบบ เขาเรียกว่าอะไร character ลักษณะนิสัยก็อาจจะแตกต่างจากในวิดีโอเกมนิดนึง เพราะว่า เหมือน Nintendo อยากจะสร้างเนื้อเรื่อง origin ของ Mario นะครับ ก็แบบคล้ายๆ Sonic นั่นแหละ เพราะ Sonic ก็ไม่มีเนื้อเรื่อง origin นะครับ ก็แบบมีตัวร้ายตัวดีตัวดีปราบตัวร้ายจบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งสองค่ายนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าไอเดีย Nintendo ก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไร inspiration มาจาก Sega นะครับ เพราะว่าตัวละครวิดีโอเกมมันยังไม่มี origin นะสำหรับบางเกมนะ โดยเฉพาะเกมที่โด่งดังที่สุดในยุค 90 ก็ว่าได้ก็คือ Mario กับ Sonic นะครับ ก็ พูดตรงๆนะครับว่าเนื้อเรื่องมันคล้ายๆกันนะ ซึ่งถ้าผมจะสรุปกันสั้นๆเลย Mario เป็นช่างประปา ที่อยู่กับน้องชาย แล้วก็ ใช้อาชีพเนี้ยคือแบบออกจากงานประจำมาทำงานความฝันของพวกเขาเพื่อจะกลายเป็นสุดยอด แบบมีคนรู้จักเขามีเงินไหลเข้ากระเป๋าเรื่อยๆแล้วก็แบบดำรงชีวิตไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยที่มาริโอเนี่ยขึ้นไปตามไปซ่อมท่อน้ำนะครับใต้ดินนะครับแล้วก็ไปเจอ ท่อสีเขียวแปลกประหลาดนะครับแล้วทุกคนก็ทั้งสองตัวเนี้ยก็หลุดเข้าไปนะครับ แล้วก็หลุดเข้ามาที่อาณาจักรเห็ดนะครับหรือว่า Mushroom Kingdom นั่นเองครับคืออันนี้คือเนื้อเรื่องสั้นๆนะเพราะผมจะไม่ขออะไรมากกว่านี้เพราะว่าแบบเนื้อเรื่องมันสนุกจริงๆนะเพราะว่าก็ไปหาดูกันเอาเองเนาะ หรือว่าใครที่รู้อยู่แล้วก็ผมจะสรุปสั้นๆแล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปนั่นเองนะครับลุยจิ อีกตัวหนึ่งเลยลุยจิเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยนะครับว่าเขามีความแบบลักษณะนะเท่าที่ผมดูในหนังมาคือลักษณะขี้อายมันก็ไม่เชิงขี้อายหรอกแบบว่า ความมั่นใจในตัวเองไม่ค่อยจะมีนะครับคือผมว่าแบบลุยจิเป็นคนที่แบบ อยากจะช่วยเหลือตัวเองนะครับในบางครั้งนะครับแบบก็ถ้าดูใน flashback ของมาริโอนะสำหรับใครที่ดูแล้วก็น่าจะเห็นอยู่นะครับว่าลุยจิเป็นคนที่แบบว่า ต้องการอยากจะใช้ชีวิตมีความสุขนะครับแล้วพอมีใครมาทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยมาริโอก็จะต้องไปช่วยเขาตลอดนะครับแล้วทำให้เขาเกิดอาการแบบรู้สึกเศร้านะครับเพราะว่าแบบตัวเองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับแบบไม่สามารถจัดการปัญหาเล็กๆน้อยๆพวกนี้ได้ต้องให้พี่ชายตัวเองมาจัดการตลอดเวลานะครับนี่คือแบบความเศร้าของลุยจินะซึ่งก็แบบ เนาะแล้วข้อเสียของลุยจิในภาพยนตร์เรื่องนี้ผมบอกตรงๆนะ screen time แม่งโคตรน้อยคือมันน้อยมากๆน้อยเข้าขั้นที่ว่าแบบลุยจิแทบจะไม่โผล่มาในฉากก็ว่าได้คือแบบ ในหนังเรื่องนี้มันจะมีแต่มาริโออย่างเดียวเกือบทั้งเรื่องนะครับคือแบบลุยจิแทบจะไม่เด่นเลยมั้งในเรื่องนะคือแบบมีแค่ช่วงต้นเรื่องกลางเรื่องแล้วก็มาโผล่ช่วงท้ายช่วงไคลแม็กซ์นะครับแค่นั้นแหละ คือลุยจิแบบ โคตรอ่อนแอแล้วก็ขี้ขลาดนะแต่ก็อย่างที่ว่าแหละ Character Development มันก็แบบพยายามดำเนินมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นปกติของภาพยนตร์ทุกๆเรื่องอยู่แล้วที่มันจะมี Character Development อะไรอย่างนี้เนาะโอเคตัวละครต่อมาก็จะเป็นตัวละครโทสนะครับตัวละครโทสชื่อโทสเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสปีชีส์ก็น่าจะแบบเป็นเห็ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับในหนังมากแต่ก็เป็นตัวที่ฮาตัวหนึ่งในเรื่องพอสมควรนะครับก็แบบว่าฮาเปิดมาก็แบบ กรี๊ดเลยนะครับก็แบบฮามากแล้วก็นั่นแหละตัวละครนี้ก็ค่อนข้างจะแบบผมไม่รู้อ่ะผมอธิบายไม่ถูกเพราะผมแบบไปเล็งที่มาริโอกับลุยจิแล้วก็เจ้าหญิงพีชแล้วก็ตัวร้าย ของภาคนี้คือบาวเซอร์นะครับ แล้วก็ดองกี้คองนะครับซึ่งดองกี้คองก็เป็นตัวละครเสริม ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะ โอ้ใช่ พอพูดถึงดองกี้คองแล้วผมต้องพูดถึงเขาให้ได้เลย คือ ธีมเพลงของเขาตอนเปิดตัวคือโคตรอลังการ แล้วก็แบบผมโคตรชอบซาวด์แทร็กตอนวิ่งเข้าไปในเมืองลิงอ่ะเขาเรียกว่าเมืองคิงคองอะไรใช่ไหมที่แบบว่ามันจะขับรถเข้าไปอ่ะ แล้วแบบแล้วก็มีช่วงที่แบบว่ามาริโอก็ต้องนั่งขี่รถ คือเหมือนกำลังนั่งดู Mario Kart เวอร์ชัน 3D บนลงบนเขาเรียกว่าในจอภาพยนตร์แล้วกัน <laughs> แบบผมไม่รู้จะว่ายังไงแต่มันสนุกนะครับ ไอช่วงตอนที่แบบขับรถใช่ไหมบนทางสายรุ้งอ่ะโหอย่างมันแบบโคตรมันเลยตัวละครแม่งแป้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 งแม่งแบบเด้งไปเด้งมาดองกี้คองก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมบอกเลยนะว่ามันโคตรฮาเลยนะครับ และตัวต่อมาเลยนั่นเองครับ คือจะเรียกว่านางเอกดีไหมแบบเรียกนางเอกแล้วกัน เจ้าหญิงพีชนะครับเป็น เจ้าหญิงของอาณาจักรเห็ดหรือว่า Mushroom Kingdom นะครับซึ่งเจ้าหญิงพีชก็ เนื้อเรื่อง flashback origin ของเขาเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ คือเจ้าหญิงพีชมาจาก โลกที่แบบจู่ๆก็มาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ พวกโทสก็รับเลี้ยงเขานะครับ แล้วก็แบบพอเขาโตขึ้นฝึก skill แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรดำรงชีวิตอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลา 10 กว่าปีเนี่ย แล้วก็พวกโทสก็แต่งตั้งให้ พีชเป็นเจ้าหญิงพีชนะครับ ตัวละครต่อมาครับพี่บิ๊กเบิ้มจอมเปียโนที่ชอบเจ้าหญิงพีชนะครับบราวเซอร์แล้วก็บอกเลยนะว่านี่คือฉากที่ฮาที่สุดในเรื่องนะครับสำหรับบางคนนะ คือผมเนี่ยบอกเลยนะ ฉากนี้คือช็อตที่ฮาที่สุดในเรื่อง เราต้องดูเป็นพากย์ไทยนะ ห้ามดูพากย์ภาษาอังกฤษ แต่ผม มีแค่ footage ภาษาอังกฤษนะ ซึ่งผมจะโชว์ให้ดู
Peach, understand. I'm gonna love you till the very end. Peaches, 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 peaches. I love you. Oh.
นั่นแหละ <laughs> คือช็อตนี้แม่งแบบโคตรฮาแบบฮาขำเลยอะ10 เต็ม 10ครับสำหรับเนื้อเรื่องและความฮาฉากแอคชั่น blah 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 แม่งโคตรความฝันผมเลย โอเค
Peaches, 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 peaches. I love you. Oh.
เอาแล้วนะครับ มาพูดถึงงานภาพกันต่อเลยนั่นเองนะครับ ว่าแบบมันยังไงนะ คือผมรู้สึกเลยนะ งานภาพทีมทำแอนิเมชันในนี้ก็เป็นของมินเนี่ยนนะ ค่ายเดียวกับมินเนี่ยนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยดูหรอกนะครับ แต่งานภาพสวยดีนะภาคนี้ผมว่ามันสีสันไปหมดเลยอะคือแบบสีแดงเหลืองเขียวฟ้าแม่งมาเต็มหมดอะคือแบบ ความเป็นมาริโอคือมันใส่มาเกือบทั้งเรื่องอะคือแบบแม่งแหมสะพานสายรุ้งไปยันปราสาทพีชบาวเซอร์แล้วก็พวกกล่อง power up ที่เป็นกล่องเหลืองๆ question mark ใช่ไหมซึ่งนั่นก็แบบ iconic นะครับ คือมันสุดยอดมาก งานภาพคือโอเคดีเวอร์เลย
Peaches, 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 peaches. Ah! Oh, yeah! Ah!
โอเค เรามาสรุปหนังเรื่องนี้กันนะครับว่ายังไงนะครับ ผมบอกตรงๆนะว่าหนังเรื่องนี้ สุดยอดดีเวอร์เต็มอิ่มมากๆครับ คือ ใครที่กำลังหาหนังสนุกสนุกดูๆอยู่อะตอนนี้คือผมแนะนำเรื่องนี้เลยนะ แบบไปดูกันได้เลย คือหนังเรื่องนี้มันสนุกจริงๆนะครับ คือแบบทั้งฉากแอคชั่น comedy soundtrack ตัวละคร development blah blah อะไรไม่รู้มันดีไปหมดเลยนะครับ คือแบบก็เอารวมๆนะครับ ก็สรุปกันแล้วนะครับว่าคะแนนก็จะเป็น 10 เต็ม 10 อีกเรื่องสำหรับผมนะครับ เย้ แต่ก็บอกตรงๆนะครับว่า ดีเวอร์นะครับดีเวอร์สุดปังเลยแหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนั่นเองนะครับส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนั่นเองนะครับ สวัสดีครับผม